สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ วันนี้ก็มีรายงานสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ บรรณาธิการข่าวอเมริกันของสำนักข่าวที่มีสำนักงานใหญ่ในพม่านะครับ ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวในนครย่างกุ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ขณะพยายามขึ้นเครื่องบินเพื่อจะเดินทางออกจากประเทศนะครับ แดนนี่ เฟนสเตอร์นะครับ พลเมืองชาวสหรัฐอเมริกานะครับ และเป็นบรรณาธิการอำนวยการของสำนักข่าวฟรอนเทียร์เมียนมานะครับ ถูกควบคุมตัวที่สนามบินนานาชาติย่างกุ้งนะครับ สำนักข่าวระบุในคำแถลงที่โพสต์ลงในทวิตเตอร์ว่า พม่าตกอยู่ในความวุ่นวายนับตั้งแต่ทหารเข้ายึดอำนาจ ในการรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ที่มีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นเกือบทุกวัน และความเคลื่อนไหวของขบวนการอารยะขัดขืนทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีประชาชนเสียชีวิตจากการปราบปรามของกองกำลังความมั่นคงมากกว่า แปดร้อย คนนะครับ สื่อมวลชนก็ตกเป็นเป้าของการปราบปรามเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องด้วยรัฐบาลทหารพยายามควบคุมการไหลของข้อมูลข่าวสาร จำกัดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และเพิกถอนใบอนุญาตสำนักข่าวท้องถิ่น เราไม่รู้ว่าทำไมแดนนี่ถูกจับกุมตัว และยังติดต่อเขาไม่ได้ตั้งแต่เช้า เราห่วงความเป็นอยู่ของเขาและขอเรียกร้องให้ปล่อยตัวเขาทันที สิ่งสำคัญในตอนนี้คือทำให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการ สำนักข่าวฟรอนเทียระบุในทวิตเตอร์ครับ เฟนสเตอร์อายุ สามสิบเจ็ด ปีทำงานกับฟรอนเทียเมียนมามาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ และกำลังจะเดินทางกลับบ้านเพื่อไปพบกับครอบครัวของเขา โทมัสคีนหัวหน้าบรรณาธิการของฟรอนเทีย กล่าวกับ เอ เอฟ พี ว่า สำนักข่าวทราบว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาว่าเฟนสเตอร์ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นเครื่องจากนครย่างกุ้ง ทั้งที่กลุ่มสังเกตการระบุว่ามีนักข่าวและช่างภาพอย่างน้อย สามสิบสี่ คน ยังคงถูกควบคุมตัวที่พม่า สำนักข่าวฟรอนเทียยังระบุว่า เข้าใจว่าเฟนสเตอร์ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำอินเซงของย่างกุ้ง จากการจับกุมพลเมืองของสหรัฐ และนักข่าวที่น่านับถือ สิ่งที่เป็นการส่งสัญญาณถึงความปกติใหม่ รัฐบาลทหารหวังในสิ่งที่เป็นเครื่องยับยั้งขีดขวางนักข่าวท้องถิ่น เป็นสัญญาณว่าไม่มีใครอยู่นอกเหนืออำนาจการควบคุมของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีช่างภาพชาวโปแลนด์ถูกจับกุมขณะทำข่าวการชุมนุมประท้วง และถูกคุมขังอยู่นานเกือบสองสัปดาห์นะครับ ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่รัฐประหารนักข่าวในพม่าเผชิญกับการจับกุมและเซ็นเซอร์ หลายคนลาออกเพื่อทำงานอย่างลับๆ เพื่อที่จะได้มีเสรีภาพในการรายงานสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และหลบเลี่ยงตำรวจองค์กรเฝ้าระวังสื่อ